JIMMY H9 Pro เป็นเครื่องดูดฝุ่น handheld แบบไร้สายมีแบตเตอรี่ในตัว ใช้งานได้ยาวนานสูงสุดถึง 80 นาที พร้อมกับแรงดูดสูงถึง 25,000 PA หรือ 600 วัตต์เลยนะครับ ใครสนใจสั่งซื้อตัวนี้ราคาเพียงแค่ 9,990 บาท ทาง Shopee และ Lazada กับ JIMMY Official Store รับประกัน 2 ปีด้วยนะครับ ไปดูกันว่าเป็นอย่างไรกับตัวนี้ สวัสดีครับ ผมพาร์ทจาก 3PAT Review และนี่คือ JIMMY H9 Pro ครับ อย่างแรกเลยเราต้องเล่าถึงแบรนด์ JIMMY ก่อน เขาเป็น International Brand ที่ก่อตั้งมายาวนานกว่า 27 ปีแล้ว เก่งเรื่องของการทำมอเตอร์ เครื่องดูดฝุ่น เครื่องดูดไรฝุ่นต่างๆ แบบตัวนี้เป็นต้นนะครับ และยังเคยมีความร่วมมือกับเสี่ยวมี่แบรนด์ ซึ่งถือว่าเป็นแบรนด์ระดับสากลอีกด้วยครับ และนี่คือ JIMMY H9 Pro ครับ ที่เป็นเครื่องดูดฝุ่นไร้สายที่น่าสนใจไม่น้อยเลย กับราคาเพียงแค่ 9,990 บาท คุณได้หมดนี่เลยนะครับ คือเป็น station ทั้งการเก็บตัวเครื่อง เก็บหัวต่างๆ และชาร์จในตัวเองเลยนะครับ สะดวกสบายมากๆ ซึ่งเขามาพร้อมกับท่อเหล็กนะครับ ท่อโลหะตรงนี้ที่เป็นสีแบบ rose gold ความแตกต่างจากรุ่นอื่นจากแบรนด์อื่นนะครับ คือรุ่นนี้เนี่ยสามารถที่จะพับท่อตัวนี้นะครับ ให้งอได้ ดังนั้นเนี่ยการใช้งานในพื้นที่ที่เตี้ยๆนะครับ ใต้โต๊ะใต้โซฟาต่างๆเนี่ยเขาสามารถที่จะซอกซอนเข้าไปได้นะครับ และแน่นอนครับว่าเขาเป็นระบบไร้สายมีแบตเตอรี่ในตัว นี่อย่างนี้นะครับ มีโหมดการทำงานถึง 4 รูปแบบ เมื่อใช้งานเสร็จแล้วเนี่ยก็เพียงแค่เอากลับมานะครับ ใส่ที่ station นี้ แบบนี้ครับ ก็เรียกว่าพร้อมชาร์จใช้งานต่อในครั้งต่อไปได้เลยนะครับ สุดยอดมาก โหมดการทำงานเนี่ยมีให้เลือก 4 รูปแบบนะครับ คือ Auto Eco Turbo และ Max ครับ ในโหมด Max เนี่ยสามารถทำงานได้แรงมากนะครับ ถึง 25,000 PA แรงดูดเขาหรือ 600 วัตต์นั่นเอง แรงมากๆ และในโหมด Eco นะครับ หรือประหยัดพลังงานเนี่ย แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่ให้มาสามารถใช้งานได้ยาวนานสูงสุดถึง 80 นาที หรือชั่วโมงกว่าๆเลยนะครับ คือนานมากอะแบบทั่วบ้านนี่คือสบายๆเลย และในครั้งนี้เองเนี่ยเขาให้หัวดูดมานะครับ ที่มีมอเตอร์ในตัว เจ้าหัวดูดตัวนี้เนี่ยจะมี 2 รูปแบบนะครับ คือดูดจากพื้นทั่วไปนะครับ หรือว่าจะเป็นหัวแบบดูดจากพรมเนี่ยก็มีให้เลือกใช้งาน ในโหมดพิเศษนะครับ คือโหมด auto เนี่ยผมชอบมากเลยนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องปรับตัวของความแรงของมอเตอร์เองนะครับ แต่รุ่นนี้เนี่ยในโหมด auto จะปรับความแรงมอเตอร์ให้เหมาะสมกับพื้นผิวต่างๆ โดยอัตโนมัติครับ เมื่อพื้นผิวที่ดูดยากก็จะเพิ่มแรงดูดที่มากขึ้นครับโดยอัตโนมัติ โดยการสร้างแรงดูดของเขานะครับจะสร้างจากมอเตอร์ brushless แบบไซโคลนตรงนี้ครับ ดูดเข้าไปเนี่ยก็จะเก็บฝุ่นตรงนี้ที่มีความจุอยู่ที่ 0.6 ลิตร ซึ่งจะมีตัวของฟิลเตอร์นะครับสำหรับป้องกันฝุ่นละอองที่จะเล็ดลอดออกมาด้วย ในการเก็บฝุ่นใสๆนี้เนี่ยเราเห็นได้อย่างชัดเจน และสามารถทิ้งฝุ่นได้ง่าย รวมถึงสามารถที่จะแกะถังฝุ่นตัวนี้นะครับมาล้างทำความสะอาดได้ง่ายด้วย และอย่างที่ทุกคนเห็นครับว่าจะมีหน้าจอตรงนี้นะครับสำหรับแสดงแบตเตอรี่โหมดการทำงานต่างๆและฟิลเตอร์ซึ่งผมว่ามันสะดวกสบายมากๆนะเรารู้เลยว่าตอนนี้เนี่ยอยู่โหมดไหนแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่จะได้กะเวลาในการทำความสะอาดบ้านในส่วนต่างๆได้ถูกต้องนะครับและการทำงานเขาเนี่ยเป็นแบบ auto คือกดเปิดเครื่องครั้งเดียวเนี่ยมันก็จะดูดยาวเลยนะครับไม่จำเป็นต้องเหนี่ยวไกค้างไว้ให้เมื่อยมือทำให้ลดภาระลดความเหนื่อยล้าของการทำความสะอาดบ้านของเราได้ครับซึ่งจากการทดลองใช้งานจริงผมมานะครับผมว่ามันสะดวกดีนะคือกดเปิดเครื่องปุ๊บก็คือพร้อมใช้งานจะไปดูดฝุ่นตรงไหนก็ไปเรื่อยเลยครับ ด้านล่างเนี่ยจะมีล้อ4ล้อนะครับช่วยทำให้ลื่นไหลมากขึ้น และด้วยแรงดูดระดับ 25,000 PA หรือ 25,000 ปาสคาลครับทำให้ผ่านพื้นผิวทีเดียวเนี่ยก็เก็บฝุ่นมาได้หมดเลยนะครับและถ้าเกิดใครจะเอาไปดูตามพื้นผิวต่างๆเช่นโซฟาเตียงนะครับเจ้าหัวเปลี่ยนต่างๆที่มีให้เยอะมากเนี่ยก็เหมาะสมต่อการใช้งานครับผมลองดูแล้วแหละผมว่ามันสะดวกสบายดีนะคือถอดออกมามันก็เป็นเหมือน handheld เล็กๆสั้นๆนะครับทำให้เราสามารถที่จะซอกแซกในซอกมุมต่างๆได้ค่อนข้างง่ายได้ครับ
ความเป็นแท่น station แบบ all in one นอกจากชาร์จไฟได้แล้ว เรายังสามารถที่จะถอดเปลี่ยนหัวต่างๆได้ง่ายนะครับ อย่างตัวอย่างนี้เนี่ยผมจะลองเปลี่ยนหัวสั้นดู ก็หยิบออกมาเสียบแบบนี้นะครับ แล้วก็พร้อมใช้งานได้เลย จะเป็นข้องอ หัวสั้นหัวยาวพื้นผิวต่างๆ เปิดหรือปิดแปรงก็สะดวกครบจบตรงนี้เลยครับ หรือจะเป็นท่อเหล็กแบบยาวที่เปลี่ยนหัวแบบดูดฝุ่นบนพื้น มาเป็นหัวเล็ก หัวดูดบนพรมก็สามารถกดเปลี่ยนได้อย่างง่ายดายครับ
และเมื่อใช้เสร็จแล้วนะครับคุณจะกลับมาแขวนแบบนี้หรือจะถอดแบตเตอรี่ไปชาร์จเฉพาะตัวแบตเตอรี่ให้เหมาะสมต่อการใช้งานของแต่ละคนก็ได้ครับ และทั้งหมดนี้คือการรีวิว JIMMY H9 Pro เครื่องดูดฝุ่นแบบไร้สายที่สามารถใช้งานได้ยาวนานสูงสุด 80 นาทีหรือแรงดูดสูงสุดนะครับที่ 25,000 PA เลยกับราคาเพียง 9,990 บาทเท่านั้นรับประกัน 2 ปีใครที่สนใจสั่งซื้อนะครับกับ JIMMY Official Store ได้เลยทั้ง Shopee และ Lazada วันนี้ผมพัดจาก 3PAT Review ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นอุปกรณ์ดูดฝุ่นประเภทใดบ๊ายบายสวัสดีครับ